สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ Boonthavorn สาขารัชดานะครับ มีกิจกรรมโปรโมชั่นใหญ่ที่สุดพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ เป็นไทยเอ็กซ์โป Boonthavorn สาขารัชดานะครับ ตัวนี้นะครับเราได้ขยายเวลาให้กับลูกค้านะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ถึงวันที่ 5 เมษายน อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ เราขยายจากวันที่ 5 เมษายนนะครับ เป็นวันที่ 30 เมษายนให้กับลูกค้า สิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับมีดังต่อไปนี้ครับ ช็อปสินค้ากระเบื้องนำเข้านะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะครับ step แรกนะครับ ลูกค้า 85,000 นะครับ ลูกค้าจะได้รับ gift voucher Boonthavorn นะครับ และ gift voucher ส่วนลดกระเบื้องนำเข้านะครับ รวมมูลค่าทั้งหมด 3,000 บาทนะครับ step ที่2นะครับ 150,000 บาทนะครับ ลูกค้านะครับจะได้รับ gift voucher Boonthavorn และ gift voucher ส่วนลดกระเบื้องนำเข้านะครับ รวมแล้ว 7,000 บาทนะครับ step ที่3นะครับ 350,000นะครับ ลูกค้าจะได้รับ gift voucher Boonthavorn นะครับจำนวน 20,000 บาทนะครับ และ step ที่4นะครับ ตัวนี้นะครับ 650,000นะครับ ลูกค้าจะได้รับ gift voucher นะครับ Boonthavorn และ gift voucher ส่วนลดกระเบื้องนำเข้าอีกนะครับ เป็นมูลค่ารวม 47,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้านะครับซื้อครบ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ลูกค้าจะได้รับทองคำหนัก 8 บาทนะครับ ครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอขายกับลูกค้านะครับ เป็นตัววิโคเบโรนะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้องนะครับ ลายหินขัด ตัวนี้มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตัวนี้เป็นสี grey แล้วก็จะมีสี white แล้วก็มีสี black นะครับ ตัวนี้จะเป็นสไตล์หินขัด สไตล์ Terrazzo นะครับ จากประเทศอิตาลี สวยดูดีมีสไตล์นะครับ ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ตารางเมตรหนึ่งนะครับ831 บาท นะครับ ต่อแผ่น แผ่นละ 299 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบสไตล์หินขัดนะครับ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับผนังบ้านลูกค้าจะสวยมาก ดูดีมีสไตล์ตามสไตล์อิตาลีครับ สุดท้ายนี้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าอยากเลือกซื้อสินค้าที่ Boonthavorn นะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้า Boonthavorn ได้ที่นะครับ www นะครับ .bunthaworn.com นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ติดต่อก็ได้นะครับ 02 นะครับ 168 2888 นะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับเป็นลูกค้าประจำของ Boonthavorn อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อพนักงานขายทางไลน์ของลูกค้าได้ทุกท่านนะครับ ทางเรายินดีให้บริการทุกท่านครับ ขอบคุณครับ